น้องตุ๊กค่ะ
ของโปรดน้องตุ๊กค่ะ คือผักเน่านะคะ
พักพักนาวคนไทยเขาเจอในพักยังวะ
อันผักอันสะอม
อันนี้นำโทรศัพท์ก็มีเสียงแบบเวลาเขาเว้าแบบเราตลกแล้วเขาประกอบเสียงสื่อก็ได้อะ
นี่
ฮ้อน
อ่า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 
หัวกระเด้าได้มันเป็นตะเซอร์
ไม่
นักหัว
นี่เนาะ
นางตามก่อน
เชิงฟูบ้าง นี่คือกอยนะทุกคน แม่ค้าขายกอย
อืม
อีก
โฆษณาให้เพิ่นมาซื้อ
สวยมากเลยค่ะ
เฮาห้ากับเฮาบ่เคยเห็นนั่นมากมาจากเธอว่าเป็นแนวใด
ไปไปซอยซอยไม่มือแรง
เออเฮาสิลองไปเบิ่งเด้อ
อืม
มือแรงมาเนี่ยไอพิมพ์
เฮาถ่ายได้ตี้
ได้
เออ
ไอพิมพ์มือแรงวะ
เออมือแรง
มือแรงมือแรงจังโมง
ได้ เอา จากหมุงก็แล้วแต่
กินข้าวกินน้ำแล้ว
เออ แล้วแต่ตู ตูธนะทันไปตอนใดก็ไปโลดนะ
อืม
เออสิปอกทา
นี่เป็นกอย
อืม
กินข้าวกินน้ำแล้วสิไป
กอยมัน โดนๆได้กินเธอนึง นี่มันจะเป็นแบบนี้ นี่ มีมะพร้าว มีน้ำตาล ใส่เกลือนึงบอกไอ้พิมพ์
เออ
อืม นี่ ทงห้าพันกีบ เงินไทยซาวบาทเนาะ
ยี่สิบบาท
อืม
คือคักเลยนะแม่
ไปกินอยู่
เสร็จนะ
เอซี่แล้วแบบนั่งไข่เนาะแบบ
ขายมาทุกมื้อไว้ไอ้พิมพ์
อันนี้เยอะสิ
เมื่อทุกมือบ่เลือจักมือ
อืม ลูกค้าประจำไล่เนาะ
อืม
เฮ็ดอันนี้เขาก็ได้ใช้เวลาโดน
แท้อันนี้เจ็ดแปดมือของก็
ลูกค้าจังฮู้เฮา
ซอย ซอยแล้วมันแช่
อืม
จังสิได้กินของก็
น้ำ โอ้
ใช้น้ำเอาอันคันมันออกสิวะ
เออ
เออ เอาอันเมื่อเอาอันอันนั้น
เฮ็ดบ่เป็นหันข้าวเมาแล้วแม่นเขากินเทื่อเดียว
เอาแม่เดือดเนี่ย
ไทยวังล่วงเอามาแล้วแม่นเขาคันคอเขาเอิ้นติคันคอหันเขาบ่ซื้อเลยก็
เมาแทนติมันบ่สุกมันบ่เป็น
อันเดือดคันมากมันนี่วะ
เออ ผู้เฮ็ดบ่เป็น
คันเฮ็ดบ่เป็นแล้วคันคอ
คันคอ
เมา
อืม
เมา
มันเมา
อืม นี่เนาะเป็นแกงนอที่น้องอูเฮ็ดแต่เมื่อกี้น้องอูไว้ท้ายตอนน้องอูเฮ็ดเนาะเพราะว่าอันมีคนมาเฮือนหลายเนาะนี่ กำลังแกงอันนี้น้องอูแกงใส่ใบมะเผ็ดเด้อทุกคนบ่ได้แกงใส่ยานางเพราะว่าน้องอูเอาใบมะเผ็ดมาตำใส่ อันนี้เป็นปลาแดกที่น้องอูยัง จัก จักใส่น้ำร้อน แกงใส่ปลาแดกแซ่บๆอันนี้น้องอูเอาน้องอูเอานอไล่แกงเด้อนี่ นอไล่แกงส่วนว่านอนอนอเฮียนน้องอูเอาไว้นี่เอาไว้ให้อีแม่เฮ็ดอันนั้นกิน จะแกงใส่ผักเน่านี่ แกงใส่ผักเน่า เผ็ดรสชาติเข้มข้นน้อยนึง น้องอูสิตองปลาแดกก่อนเด้อ ใส่ ปลาแดกตองเข้าไปเขาจะจักโตมันใส่เอาทุกคนนี่ แซ่บมาก เฮ็ดแบบเข้มข้น อืมแล้วเนาะ อืม นี่ อ่าเดี๋ยวบัดนั้นจะค่อยตอนมันสุกสิกินแล้วจะค่อยมากินกันอีกเทื่อนึงเนาะ สุกแล้วเนาะวันนี้น้องอูเอาผักเน่าใส่ ตุ้ม นี่ เข้าไปในแกงหนอข่าเลยเจ้า อู้หอมขนาด เราปรุงกันเลยเนาะวันนี้จะค่อยกินกันวันนี้ โอ้โหกลิ่นหอมมากนี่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  นี่แล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวจะให้น้องตุ๊กเป็นคนตัก อ่ะตุ๊กตักใส่ถ้วยเดี๋ยวเอ้ยสิไทย
ตักของเราให้หมดอย่าให้เลือ
อย่าให้เรือ
ของโปรดน้องตุ๊กค่ะ
ของโปรดน้องตุ๊กค่ะคือผักเน่านะคะ
ผักผักเน่าคนไทยเขาเจอในผักยังวะ
อันผักอันสะอม
<laughs> โอ้ยามัน ป้า อีพ่ออีเม
ได้บ่
ไรค่ะ
ตักโลดตักโลด เอาเงียบหม้อเขาได้ไหม อืม โอ้ย
ฮ้อน ไปห้านอตั้งแต่ตอน สิบ
เอ็ด
สิบเอ็ดโมง สามสามโมงยังได้กิน
สามโมงก็จะบอก
นี่เพิ่งโมงดิเป็นว่าสองโมง
บัว ฮะ ว้าใส่เบิ่งดู โอ้ยตา ได้แล้วบ่ เดี๋ยวหมดเนาะ
เออนะ อันนี้นำโทรศัพท์ก็มีเสียงแบบเวลาเขาเว้าแบบเราตลกแล้วเขาประกอบเสียงสื่อก็ได้อะ
นี่
นอนก็ตายเด้
ฮอน
ตายไปไหน
ปลาอัน
ว่าโอ้ย
ปลากินมะกล้วย
แล้วว่าอยากได้เอาแท้เอาว่านี่บอก
กล้วยจี้
สิ่งที่มันเหมาะสมเอาโลดแต่ว่าคันเว้นแต่ว่าไปอันนั้นอันนี้พวก
กับ
เพื่อผมเพื่อเราครอบครัวเข้าหน้าเที่ยงมุนมังตั้งพญาเดียว ว่า อันน้องสาว
ตุกตังพูดตุก
แต่โดนพันบ่ได้บ่ได้ลูกคือบ่ได้บัดนี้บัดนี้เอาพวกเอาเอาเมียเอาเมียก็ได้ล้านก้อนสืบสกุลไว้
จ้อง จ้องให้จ้องที่ป้าแกไปจ้องที่ดัง
แล้วสาวพระลมตายไล่เอาไล่เนี่ย
อาจารย์มาเออเชื่อ
แก้ว อืม
เชื่อบ่เชื่อ
อืม
เอามัน เอาแล้วไม่เอามันเป็น
สิบความสิบความมอเสือบอกความหนึ่งช่องความ
ไอ้กัน
เมื่อวะ ฮะ
นี่นะเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปส่งน้องตุกนะไปไปส่งน้องตุกอยู่เฮือนขับรถแมว
เอาครับวะ
อืม แต่เคยใส่อยู่หมวกกันน็อก ครั้งแรกในชีวิตน้องตุ๊กใส่หมวกกันน็อก <laughs> ไป ขับรถ ทางที่ท้ายเข้าไปทางเนื้อบ้านเนาะ <laughs>
หนักมากเลยค่ะ
ขึ้นรถนะแมว
บอก บุกากี้โค้งเส้นสี
บัว่าบุกาขี่ อ่อนจัง
ยอมรับว่าอ่อน
ไปเลยนะ ซิ่งเลย ไป ไปส่งตุ๊กก่อน ไปแล้ว นี่นะ
ใส่นี่
บ้านเรา
คือขนาด
อันนี้บ้านน้องอู้ก็สิประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นแคมทาง แต่บ้านน้องตุ๊กนี่ต้องเข้าไปในทางนี้ ไปส่งตุ๊กก่อน <laughs> ก็จะเข้าไปทางนี้นะ ไอ้วะ ว้าว ทางบ้านน้องอูกะ งามอยู่เนาะหน่อยนึง
งามน้อยหนึง
<laughs> งามหน่อยนึงไง อันนี้จะเป็นจุดสูงสุดของบ้านน้องอูคือเขาจะเอิ้นว่าโนนแดงเนาะนี่โนนแดง
นอนแดง
อันนี้ไปนี่ก็จะเป็นภูยม นี่ โอ้ยแบบขับดีๆเดี๋ยวเว้ย
เป็นนั่นเด้อ
นี่ ว้าว
ข้าพเจ้ายังไม่รู้จะเป็นโอ้เพิ่งได้ไปโรงเรียนอ่ะ
<laughs> แล้วก็เป็นเทิงภูเนาะ อ่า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 
หัวกระเด้าเดี๋ยวมันเป็นตะเซิร์
ไม่
นักหัว
นี่เนาะ เป็นเทิงภูบ้านน้องอู บรรยากาศก็จะร่มรื่นนะ มื้อนี้แดดมื้อนี้ถือว่าอากาศค่อนข้างดีฟ้าเปิดเนาะ อันนี้จะเป็นทางเข้าไปบ้านเก่าทุกคน นี่ว้าว นี่นะคะ เราก็จะพูดลาวปนไทยไทยปนลาวนะ ถึงทางจะสะดุดแค่ไหน นี่นี่เป็นทุ่งนา ทุ่งนานะทุ่งนาของประชาชนบ้านน้องอู อ่านี่ก็ ว้า ต
ไม่เป็นไรู้หลบทัน
<laughs> อันนั้นจะเป็นภูยมเนาะนี่ ธรรมศาสตร์บ้านน้องอูก็สิประมาณนี้เนาะ นี่ก็เป็นทุ่งนายาวสุดลูกหูลูกตาเลยแหละ ยาเอาดีๆนะแม่ นี่ แต่ก่อนสมัยน้องน้องอูยังน้อยก็อยู่ในเนื้อบ้านนี่แหละ จน
บ่
ประมาณหกปีแหละแม่พาไปอยู่นอกค่ะ เครื่องที่ตกอ่ะ
เออ
อันนี้เขาเข้ามาฮอดทางในบ้านแล้วเนาะ นี่ นี่ก็เป็นน้ำห้วย ถามว่าสิมาซิดเบ้บ่ได้มาซิดวันนี้นะตุ๊กเนาะ
น่าจะบ่ได้แล้วเหรอวะ
นี่ ฮะ
อีกิ๊กหมดแรงโอ้บ่ท้อง
ฮะ
บ่ท้องหมา
เออ แม่น่ะ
เออ
เออ
เอาแม่นมาล่ะ
แม่นว่ะ
แม่ละดอกไผ่ล่ะ
ว้าย
เขาว่าอยู่ป๊บผมเป็นบ่ท้องอะแต่เมียเรา
แม่น่ะ นี่นะ นี่ก็เป็นบ้านอยู่ในบ้านเนาะ ยังเป็นสภาพแบบเก่าๆ แม่ตู้ <laughs> นี่เนาะ บ้านเรือนประชาชนก็ประมาณนี้ ก็เป็นเรือนน้องตุกนะ นี่ เข้าห้องตอง เอน้อยนอนเนี่ยประมาณ นี่เรามาถึงบ้านน้องตุ๊กกันแล้วนะ
นี่แอน้อยนอน
ว้าวไทเกอร์
เบิ่งทำไมแอน้อยนอน
เย้
เฮ็ดบ่ได้เรียกเบิ่งบ่ได้
เฮ้อ พอให้เบิ่งเท่านี้พอเบิ่งไล่บ่ได้แต่เข้ากล้องเข้าไล่บ่ได้เว้ยนี่ไอ้ตุ๊กปิดคลิปตุ๊ก
บ่ฮู้ใครอันนี้จะใกล้จะเด้อ
<laughs> เว้ยเออ
โอ้กับกล้องอันนั้นเป็นอันนั้นเลย
เออ
โทรศัพท์เลย
อืมเป็นกล้องน้อยๆเนี่ย เซดาสคุณ
ซีเอสแกงปลาเซอร์ผักมากให้
อืม ว้ายพักมังให้เป็นอเดอ
ผักมักให้ก็ อ๋อผักมักให้แล้วก็ผักมักไส้
เออคล้ายๆกัน
เออคล้ายๆกัน
มาส่งน้องตุ๊กกับสิปิดคลิปก่อน นี่คือน้องทรายที่ไปเก็บหอยนำกัน โอ้เราเป็นเขี้ยวแมงเนาะ <laughs> เราเป็นเขี้ยวแมงเนาะเขี้ยวเราเลยดำตีโอ้แมน
แฟชั่นแฟชั่น
แฟชั่น ปิดคลิปก่อน บ๊ายบาย